ไอ ที ประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้ขออนุญาตมาสั้นๆ มาตอบคำถามสมาชิกบางท่านนะครับ ที่ถามมาว่าเราจะมีวิธีการเพิ่มขนาดฮาร์ดดิสก์ของเครื่องจำลองโดยโปรแกรม VMware Workstation ยังไงนะครับ ก็มีวิธีง่ายๆ โดยที่เข้ามาที่ วี เอ็ม นะครับ แล้วก็มาที่ Setting หลังจากนั้นก็มาที่ตัว Hard Disk นะครับ ลองสังเกตดูถ้าเป็นแบบนี้เราจะไม่สามารถที่จะขยายได้เนื่องจากเป็นสีเทานะครับจำเป็นจะต้อง shutdown เครื่องก่อนนะครับ ซึ่งอย่าลืมว่ากรณีที่เพิ่มฮาร์ดดิสก์จะต้องไม่ใช่เป็นเครื่อง วี เอ็ม แบบโคลนมาจากเครื่องแม่นะครับแบบ link clone ไม่ได้นะครับ แล้วก็จะต้องไม่มี Save State เอาไว้นะครับ จะต้องไม่มี Snapshot ตัวนี้นั่นเอง ลองเคลียร์ ลองดู Snapshot Manager นะครับ เป็นแค่นี้ ถ้ามี Snapshot อยู่แบบหลาย ๆ ตัวไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นก็มา shutdown เครื่องนะครับ กดเข้าไปที่ปุ่ม แล้วก็สั่ง shutdown หลังจาก shutdown แล้วก็เข้ามาที่ วี เอ็ม เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาที่ Setting หลังจากนั้นก็เข้ามาที่ Hard Disk นะครับ จะสามารถ expand ได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครที่ยังเป็นสีเทาอยู่อาจจะมีเครื่องหมายข้อความอยู่ลองชี้เมาส์ไปดูนะครับ ถ้าเกิดเป็นกรณีที่ link clone ไม่ได้ แล้วก็กรณีที่มี snapshot อยู่ก็ไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราเคลียร์หมดแล้วก็สามารถ expand ได้ expand เป็น ร้อยยี่สิบ กิก expand ก็สักพักหนึ่งนะครับ เขาก็จะ expand ขนาดของ hard disk เดิม ไฟล์เดิมขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดกรณีที่เรามีการใช้ snapshot นะครับ เขาก็จะแบ่ง hard disk เป็นหลายก้อนนะครับ ให้ดูชื่อไฟล์ด้านบน เราจะต้อง commit ก่อนลบ snapshot ออกไปก่อนให้เหลือตัวปัจจุบันอย่างเดียวนะครับ เรียบร้อย โอเคนะครับ เป็น ร้อยยี่สิบ กิกแล้ว ก็โอเค ถ้าเกิดเราจะเพิ่ม ซี พี ยู เพิ่มแรมก็ตอนนี้เลยนะครับ เพิ่มได้ในหน้านี้ โอเค หลังจากนั้นเราก็ power on เหมือนเดิมนะครับ รอ power on สักครู่นะครับหลังจากที่กลับเข้ามาแล้วให้เข้าไปที่ Control Panel นะครับ Search ก็ได้ เพื่อเอาง่ายก็เลือกเป็นแบบ Large Icon นะครับ เข้ามาที่ Administrative Tool Computer Management หลังจากนั้นก็ไปที่ Disk Management นะครับ เราจะเห็นว่าตอนแรกเรามี แปดสิบ จิกใช้ทั้งหมดที่ไดรฟ์ C นะครับ จะมี unallocate disk ขึ้นมาเพิ่มนะครับ เราจะเพิ่มเป็นไดรฟ์ D ก็ได้ คลิกตรงนี้เลย แต่อย่าลืมว่าเราต้องสลับไดรฟ์ของ ซี ดี รอม ก่อนนะครับ Change Drive Letter เป็นไดรฟ์อื่นก่อนนะครับ Change เป็นไดรฟ์ E อย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเค เราจะสามารถเพิ่มตัวนี้เป็นไดรฟ์ D แล้วถ้าเกิดเราจะเพิ่มไดรฟ์ C เราก็ extend ตอนนี้เราไม่ได้เพิ่มนะครับ ปกติเขาก็ add มาหมดเลย แต่ถ้าเกิดเราจะเอาน้อยกว่า เราก็ remove ออก แล้วก็กำหนดไซส์เท่าที่จำเป็นตรงนี้นะครับ เราเอาหมดก็ add เข้ามา next ไม่มีไดรฟ์ D นะครับ เราจะเป็นไดรฟ์ C หมดเลยก็ finish เลยนะครับ เราจะได้ไดรฟ์ C หนึ่งร้อยยี่สิบ กิก เสร็จแล้วปิดปิดไปดูไดรฟ์ C นะครับ ไดรฟ์ C ทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิก ตัวเลขเศษๆเล็กๆน้อยๆก็คำนวณให้ตรงเองนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการเพิ่มฮาร์ดดิสก์ของเครื่อง VMGate เราสามารถใช้วิธีนี้ได้ทั้ง Windows Client Windows สิบ นะครับ แล้วก็ Windows Server Windows Server สองพันสิบสอง สองพันสิบหก สองพันสิบเก้า หรือเวอร์ชันอื่นๆนะครับทำตามวิธีนี้ได้เลย โดยเงื่อนไขของการเพิ่มฮาร์ดดิสก์จะต้องไม่มี Snapshot นะครับ แล้วก็จะต้องไม่มีการทำ Linked Clone มาจากตัวแม่นั่นเองนะครับ ก็มี สอง เงื่อนไขแค่นี้นะครับสำหรับใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ หรือคำถามอย่างอื่นก็ได้ เดี๋ยวผมจะรีบมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ